ค่ะสำหรับเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องของการเขียนเรียงความค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเขียนเรียงความกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง การไม่รับสินบนค่ะ
นี่ข้าวหอม แอบกินขนมในห้องเรียนเหรอ ถ้าเธอไม่หยุดกินเราจะฟ้องครู
เอาไหม เราแบ่งให้ แต่เธอห้ามฟ้องครูนะ เออ ไม่กินแล้วก็ได้ ครูขา หนูปวดหัวค่ะ
ไหนดูสิลูก อืม ตัวก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ไหวไหมคะ
หนูขอไปพักที่ห้องพยาบาลได้ไหมคะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่ะ ได้ค่ะลูก ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
หนูปวดหัวค่ะ ครูส้มเลยให้มานอนพักที่ห้องพยาบาล
อ๋อลูก นอนเตียงข้างในเลยค่ะลูก แต่หนูนอนพักที่เตียงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมาคุณครูไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะนอนได้เลยลูก
ให้พวกแกเห็นวันนั้นป้าที่สหกรณ์แม่น้องนักเรียนคนนั้นน่ะ
ห้าบาทค่ะ ห้าบาทค่ะ เอ่อ ขอโทษนะคะ ผู้ปกครองรบกวนต่อแถวด้านหลังได้ไหมคะ พอดีว่านักเรียนเขาเข้าแถวอยู่อะค่ะ
คุณแม่รีบค่ะคุณครู พอดีต้องรีบไปธุระค่ะ ขอลัดคิวนิดเดียวเองค่ะ เท่าไหร่คะ
คุณครูครับ ให้ผู้ปกครองจ่ายก่อนเลยก็ได้ครับ
สิบบาทค่ะ เอาคิวต่อไปมาเลยลูก
พอมาวันนี้ต่อแถวเป็นระเบียบเลย
แม่น้องคนนั้นก็ดีกว่าใครบางคน
เฮ้ย พรุ่งนี้วันเสาร์เราไปทำงานที่บ้านแบมกัน เฮ้ยแล้ววันวิทยาศาสตร์เรื่องชุดรีไซเคิลเราจะเอายังไงดีล่ะ พวกแกดูคู่นั้นสิ วันนี้งานจะเสร็จไหมเนี่ย เราทำหาของเหลือใช้มาทำเป็นชุด
ครูขาหนูปวดหัวอีกแล้วค่ะ
ปวดหัวอีกแล้วเหรอลูก ไม่สบายบ่อยแบบนี้จะเรียนทันเพื่อนเขาไหมเนี่ย
แม่บอกว่าหนูยังไม่หายดีเลยค่ะ ต้องกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน หนูขอไปนอนพักที่ห้องพยาบาลนะคะ
โอเคได้ค่ะลูกไป หายไวๆนะ
ค่ะ
เฮ้ยข้าวหอมเป็นไงบ้างอะเดี๋ยวไปดูกันเถอะ
ป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือแอบทำอะไร
เธอโกหกครูเหรอว่าเธอป่วย
แล้วยังไง
เราจะไปบอกครูว่าเธอไม่ได้ป่วยจริงแล้วยังมานอนเล่นโทรศัพท์อีก
เดี๋ยวกันสิ แหม เรื่องแค่นี้เองจะเอาไปบอกครูทำไม อ่ะ นี่เราให้เอาไปซื้อขนมนะ ครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
หนูหายป่วยหรือยังคะ ดีขึ้นบ้างไหมลูก
ดีขึ้นแล้วค่ะ
นั่งลงก่อนสิ
มีใครบอกอะไรครูหรือเปล่าคะ ให้เงินไปแล้วไม่เอายังจะมาบอกครูอีก
หนูรู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้อง
หนูทำไปเพราะหนูรู้เท่าไม่ถึงการค่ะครู
หนูรู้ใช่ไหม ว่าการที่เอาขนม หรือเงินให้เพื่อน เพื่อแลกกับการที่ไม่ให้เพื่อนมาบอกครูเกี่ยวกับเรื่องที่หนูทำผิด ถือว่าเป็นการติดสินบนเพื่อปิดบังความผิดของตัวเองนะลูก ถ้าหนูโตขึ้นแล้วยังทำแบบนี้อีก หนูจะกลายเป็นคนทุจริต และคดโกงนะ วันนี้ที่คุณครูเตือน เพราะคุณครูรักแล้วก็หวังดีกับหนูนะลูก
หนูขอโทษนะคะคุณครู ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูไม่อยากเป็นคนไม่ดีค่ะครู เราขอโทษนะเพื่อนๆ เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะ งั้นเราไปกินข้าวกันเถอะหิวข้าวมากแล้ว เฮ้ย เรากินอะไรกันดีวันนี้
อยากกินข้าวมันไก่อ่ะ
ได้
ไส้กรอกด้วยไหม
ได้
ได้สิไส้กรอกด้วย
ไปซื้อไอติมกินได้ดีกว่า
โอเค